ใช่ไหมหลักการเราจะรู้มันจริงไม่จริงตอนเนี้ย
อ่า ทิวพี่อ้วนเคย
โซนเจ็ดก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างงี้พอเจ็ดเสร็จ
อ่า
ปกติถ้า trouble ขึ้นเหลืองตัวนี้ขึ้นแดง อันนี้ไม่ขึ้นแล้ว เอาดูจากสายตามันต้องไว้ก็ได้ ถ้าเซ็ตหาย อันนี้เพี้ยน
อ้าวเฮ้ยไม่หายวะไอ้แนน
นี่ไงพี่อ้วนเขามาช่วยอยู่นี่ไง
อ้วน ไม่หายวะ
ฮะโอ้ยหายพี่แป๊บหนึ่งคือตัวนี้กับตัวเนี้ยมันต้องสัมพันธ์กันตัวเนี้ยคือจะเป็นตัวจับถ้า trouble ต้องขึ้นเหลือง ถ้า alarm ไม่ต้องเอามิเตอร์วัดก็ได้อันเนี้ย
ไปถ่ายรูป
เราเซตเลย
อะไรทำไมยืมกุญแจซันตาเฟ่เฮ้ยแล้ว reset ไม่หายวะงง
อันนี้ reset กด reset
ไม่รู้พี่เมื่อวานช่างมันบอกว่านี่มันดีเกินไป ช่างทำช่างเขียวไม่
ไม่ใช่ ก็คือตอนเนี้ย manual เนี่ยมันมันโดนดึงแล้วเราไปเอาขึ้นแล้วมันก็ยังไม่หายไง
อันนี้มันมาโซนเจ็ดแล้วเนี่ยเปลี่ยนโซน
ที่ตรงเฮาโฮอ่ะ
ดูให้พี่
ตอนแรกที่พี่ดึงอะมันขึ้นโซนสาม
เออหายแล้วจบแล้วอ่ะจบจบระบบมันช้า
ของพี่อะหายอันนี้เป็นโซนใหม่
ใช่ตัวเนี้ยมันช้าตรง reset อ่ะมันจะไม่เหมือน มันจะเหมือนตู้เก่า ตู้เก่ามันเป็น manual มันจะดึงแล้วมันก็คืนค่าเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะพลิกมันจะไล่ไล่เซตระบบอะไรของมันอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บ
ไล่ครบทุกโซนแล้วเดี๋ยวมันก็หาย
อ๋อ ไล่ loop ไล่ loop
ไล่ loop อะไรอ่ะ
แบบโซนนั้นอะ
ตัวนั้นคือจบเลย
จบจบ จบจัดไป
อย่างเงี้ย ถ้ามันขึ้น trouble เงี้ย ดูตัวอื่นแล้วมันมีขึ้นเหลืองไหม
อ่า อ่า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 แล้วก็มีเหลืองไหมถ้ามีเหลือง
ถ้าสมมติไม่เหลืองก็มันก็ไล่ระบบของมันนั่นแหละตอนเนี้ยเนี่ย
ก็เราเราก็ไปดูโซน
ก็คือปกติอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่มีอะไรแต่ขึ้น
ไล่จนครบ
สถาเขียวนี่คือปกติหมด
เออเออ
ไอ้ตัวนั้นก็คือมันไล่
เฮ้ย
loop
วันแล้วนู้นไม่ได้ต่อใช่ไหม
ตัวนี้ R นี่ R คอม R คอมมันใช้งานได้คือโซนนี้เราไม่มี
เออ อ๋อเราไม่ไม่ไม่มีโซน
อันนี้ belt
อันนี้อันนี้ไม่มีโซน
อันนี้ไม่มีโซนอันนี้ belt
เออ
มันไม่จับเนี่ยมันเขียนเลย belt เนี่ย คือมันเป็นไม่จำเป็นต้องไปคร่อมตัวท้ายไงไม่เหมือนพวกระบบฮีเตอร์
แต่ผมกำลังสงสัยว่าในเมื่อผมในเมื่อ manual โดนดึงตรงเฮาโฮแต่กระดิ่งไปดังอิเล็กทรอนิกส์มันไม่ได้ต่อใช่ไหม
ไม่รู้กันต้องให้มาเช็คเดี๋ยวให้ช่างเขียวมาเช็คดูเพราะจริงๆมันก็ต้อง
เออ
test
มันต้องดังจุดนั้น
ไม่อันนี้ไม่ไม่ใช่หรอกมีเคสหนึ่งคือโดนตัดไงก็คือ
อืม
เราก็ไม่รู้มันตัดอะไรเพราะเมื่อก่อนที่ก่อนที่มาเคยมีช่างอะไรอะช่างเอกมาทำอะไอ้นี่ผมก็เสียนะ
อืม
ทำเสร็จเราก็ไล่จับมือเคยดมไม่ได้แต่มันก็ทำอยู่ตรงเนี้ยอิเล็กทรอนิกส์ช็อตแดกร้านหมดตรงเนี้ยไอ้ตรงไฟร้านเนี่ย
คือดึงจุดไหนมันก็ต้องมันก็ต้องดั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 งหมด
เออมันต้องดังหมดเออ ถ้าไม่ดังก็แจ้งซ่อมมาเอง
เฮ้ยแล้วเรามี horn ไหมวิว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 มีไหม
ไม่มีอะพี่เป็นเป็น belt หมดคอนไม่มี
อ๋อ เมื่อก่อนจะมี siren horn เนาะ
ใช่สลิงทำ
ที่พี่อ้วนเคยบอกว่าวัดวัดกี่โอห์ม
อันนี้ใครเนี่ย ลูกน้องคนกระบี่มือหนึ่งเนี่ย
อันนี้
กี่โอห์ม
มีวิดีโอด้วยอ่ะ
entertainer วิโอคอ
สุดยอด
พี่อ้วนพูดผิดขึ้นมาในแม็กมีหลักฐานฟ้องเลยนะ
เออ
แม็กเดี๋ยววันนี้อ้วนไปปุ๊บมันลบเบอร์ทิ้งหมดเลยวันนั้นไม่สนใจอ่ะไม่คุยกับใครอ่ะ
ของเพื่อน ผม ไม่ใช่ไปคุยกับใครพี่เราไปทำงาน
พี่อ้วนที่ที่พี่อ้วนบอกว่าอะไรนะวัดโอห์ม
ฮะ อ่าอย่างนี้ เวลาถ้าเกิดจริง
ผมลืม
ๆแล้วถ้ามันขึ้นยังขึ้นแดงอยู่นะจะขึ้นแดงมันจะมีสองเคสคือ
อ่าสมมุติก่อน
มันจะมี manual heat smoke เนาะอย่าง smoke ง่ายสุด smoke คือเดินตามโซนที่มีแล้วมันจะขึ้นไฟให้เห็นเนาะ
อ่าเห็นไฟ smoke อ่ะ
heat ยากสุด heat มันไม่โชว์ติดอะไรเลย
อืม
แต่ว่าเราจะเช็คไงแล้วก็ตัดโอห์มจับโอห์มเอาปลดหลุดออก
มีการอ่านหน้ หายไปไหนรู้เลย
ปวด
สุดยอดเลยว่ะ
ปวดหลอกแล้วเราก็ไล่เช็คตัดทีละโซนเหมือนเล่นค่า
เออ
R เราก็จับไหนมันช็อตเราก็ไล่ไล่เช็คที่ตัวตัวนั้นไป
อ่า
วันคุณต้องไปเดินสอนที่จะเลือกนะฮะ
ปกติ
ตอนอยู่ไม่สนใจพี่
นี่
ไปกันอย่างนี้ทุกคนเนี่ย
โดนอีก
ความรู้มาผมก็อยากให้มันหมดเนี่ยเหมือนก๊อปปี้เป็นฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ให้มันหมดเนี่ย
เออก๊อปไป
ผมไม่ได้ใช้แล้วไงเอาไปก็เปลืองเปลืองหัวเปล่า
เปลือง
เอาไปผมก็คิดแค่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่เอาคิดแบบเลขบอกเนี่ย
เออวัดก่อน
มิเตอร์อันนี้อันนี้วัดแอมป์วัดโวลต์วัดโวลต์ก็เป็นไฟตรงนี่เป็นสลับนะ ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มก็ได้ แต่ไอ้ไอ้ clamp รุ่นใหม่เราวัดไฟนี้ไม่ได้นะมันไฟไฟสลับไอ้
อ้าว
clamp รุ่นใหม่ที่ตัวใหญ่อะไอ้ตัวนั้นอะมันไม่วัดวัดไฟตรงไม่ได้ต้องเอามิเตอร์เข็มมา
อืม
มันมีขั้วแดงคือบวกปกติตัวเนี้ยปกติอะไฟอะมันจ่าย24โวลต์มันใช้เนี่ยไฟจ่าย24โวลต์แต่มันมีโหลดมันจะคร่อมหน่อยๆไฟจะตกประมาณที่อยู่ที่
สิบแปดใช่ไหม
อ่าเฮียนี่อันนี้เอาเจ๊งเลย
ที่เพื่อนเคยบอกวัดวัดได้ไม่ใช่เหรอ
วัดได้
เดี๋ยวดูก่อน
วัดความ
ขโมยวิชาก่อน
นี่อยู่มา 16 โวลต์
สิบหกโวลต์
ถ้าเป็นถ้าเป็นพวก heat ขึ้นถ้ามันโซนหนึ่งนะ โซนหนึ่งขึ้นแดง แล้วจับได้ประมาณ 1 โวลต์2โวลต์เนี่ย คือสรุปได้เป็น heat เป็น heater heat อ่ะ
แจ้งไง
ถ้าไฟไม่ถ้าลองเซตดูก่อน ถ้ามันไม่หายก็ต้องไล่หา อันที่สองคือขึ้นประมาณ7ถึง8โวลต์เป็น smoke
อืม
smoke เนี่ยเซตหาย
อืม
คือไฟแดงขึ้นพอเซตแล้วมันจะหายแต่ถ้าไม่หาย มันก็จะขึ้นไฟแดงโชว์เราก็ไปไล่ตามโซนแค่นั้นเอง
ไล่ยังไงครับไล่ถ้าเจอแล้วทำไงครับ
แล้วเจ็ดแล้วก็มาดูโซนนี่แล้วไปดูแบบเบื้องต้นไปดูแบบมันอยู่ประมาณไหนแล้วก็ไปไล่ดู loop ก็แบบมันจะบอกใช่ไหมโซ
ดูแบบ
ZD หนึ่ง ZD สอง ZD หนึ่งก็จะบอกว่าตัวไหนเป็น smoke ตัวไหนเป็น heat จะมีแบบบนฝ้าแบบใต้ฝ้า
งงเลยเนี่ย
ไม่งงดิ ก็มันเหมือนเนี่ยที่วงจรอ่ะ ที่ต่อจากนี้ไปถ้าเราวาดไดอะแกรมอ่ะ ก็คือเหมือนโซนอ่ะ มันก็จะต่ออันหลักการคือต่อขนานหมดเลย
อืม
ต่อเงี้ยสายไปเงี้ย สายไปคู่กันเนี้ย สายไปมันตรงไหนก็ได้ แล้วก็มี R 47K คร่อมสุดท้ายอยู่ตัวสุดท้ายคือ 47K พวกนี้ก็จะคร่อมอย่างนี้คร่อมอย่างนี้คร่อมไปตลอด
อืม
อย่างเงี้ยคร่อมไปตลอด แล้วจะมี R สุดท้ายที่มันสมมติ trouble น่ะ trouble คือสายขาด trouble เข้าใจหรือค่า R หาย มันเราเราหลอกมันได้ไงเหมือนอะปกติถ้ามันไม่ขึ้นเหมือนสายขาดเนี่ยเราก็เช็คไม่เจอเลยมันต้องมีค่า R จับค่า R ได้เหมือนถ้าปลดโหลดออกมาเงี้ยปลดโหลดลงมาปึ้งต้องวัดค่าโอห์มประมาณสามสาม K ขึ้นอ่ะสาม K โอห์มอะขึ้นเนาะแต่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีสาม K โอห์มหรือว่าต่ำกว่านั้นก็สรุปได้ว่ากินไอโอห์มมันหายไป
อ่าอ่าอ่า
เราก็ต้องตามหาโอห์ม
คือ
หรือหลอกมันมีเคสนึงก็ไปปลดตรงนั้นน่ะตรงครับ
พี่อ้วนครับ พี่อ้วนเซ็นใบลาให้ยังครับ
ผมผมไม่ได้เซ็นนะครับ ผมออกแล้วไม่ใช่ผมเอามายื่นนี่แล้ว ผมเอามายื่นที่นี่แล้วครับ
ให้เอามาให้แล้วใช่ไหมครับ
ผมเอามาผมเอาไปฉีกทิ้งไม่ใช่ผมไว้นี่แล้ว
อ่ะเรื่อง
ผมอะ
เฮ้ย
ยังไงครับ
ผมเอามาไว้ที่ห้องนี้ไง
ถ่ายบุคคลแล้วให้
ผมเอาฝ่ายบุคคลแล้วเขาบอกหาเจอไหมอะ
เดี๋ยวมาถามพี่ก่อนเลยครับว่ากัน
เออถามผมได้
กันหน้าแตกครับ
ไม่เป็นไรถามก็เลย ผมเอาไปให้ ถ้า ถ้าไม่เจอก็บอกเอาไปเซ็น
พี่ฉีกทิ้งเลยใช่ไหม
เอามาเซ็นใหม่แค่นั้นเองแต่ผมเมื่อวานเอาไปให้เขาแล้ว
อ๋อ